สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ ก็ วันนี้นะครับผมมีรายการ ขึ้นต้นพันธุ์ทุเรียนให้กับ เพื่อนสมาชิกของเราในพื้นที่นะครับจังหวัดระยองนะครับที่เขาชะเมา อยู่ห่างจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ไม่ไกลมากนะครับเราเลยจัดส่ง ได้ง่ายนะครับ ก็ใช้จำนวน600ต้นครับ600ต้นนะครับ ก็เดี๋ยวไป2เที่ยวไป2เที่ยวนะครับ จะไป2เที่ยว ก็ตอนแรกจะไปพร้อมกันเลยทั้ง2เที่ยวนะครับแต่พอดีติดงานอื่นด้วยนะเลยเดี๋ยวให้ทีมงานเราขึ้นรถไป2คันนะครับ แล้วก็ขับไปทีละคันนะครับเดี๋ยวทีมงานของ ลูกค้าเรานะครับก็จะ ลงสินค้าเพื่อพร้อมปลูกกันนะครับแบบนี้นะครับก็ซื้อเมื่อวานมาเมื่อวานนะครับก็ระบบรัดสมบูรณ์อะไรสมบูรณ์หมดแล้วนะครับ มาก็สนใจนะก็บอกว่า คุยกันพักหนึ่งนะครับเจอผมแล้วเราคุยกันพักหนึ่งก็ตัดสินใจซื้อง่ายๆครับเพราะว่าราคาที่ผมให้พี่เขาเนี่ย ว้าวมากแต่ผมบอกไม่บอกเท่าไหร่นิดนึงนะครับ เบื้องต้นนะครับตรงนี้ราคาปกตินะครับก่อนที่จะคุยราคาว้าวกันเนี่ยนะครับขายอยู่ที่ต้นละ350บาทครับ รุ่นนี้คือ350บาทครับที่ราคาที่ขายนะครับ ซื้อแบบนี้ครับ600ต้นนะครับ600ต้น เดี๋ยวมีใหญ่กว่านี้อีกครับใหญ่กว่านี้อีกนะ ใหญ่กว่านี้อีกเดี๋ยวส่งวันไหนวันจันทร์เนาะ อันนั้นลูกค้าที่โป่งน้ำร้อนนะครับ
อาทิตย์จันทร์อังคารสามเจ้าเลยเจ้าละ
3เจ้า นะครับ
เจ้าละหนึ่งเที่ยว
เจ้าละ1เที่ยวอันนี้เจ้านี้2เที่ยวแล้วก็มีเจ้าภาคเหนือเที่ยวหนึ่ง อันนี้200ต้นแล้วก็มี
ชล
ที่ชลบุรีด้วยเหรอ
ชลบุรีเจ้าหนึ่ง
ชลบุรีอีกเจ้าหนึ่ง200ต้น
แล้วก็ที่สอยดาว
สอยดาวอีก
200
300ต้น
300ต้น
สอยดาว300ต้นช่วงนี้ขึ้นกันเยอะมากครับถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้แอดมินผม ถ่ายรูปวิดีโอบรรยากาศให้เพื่อนสมาชิกได้ดูได้ติดตามกันนะครับแล้วก็ อันนี้กันเนาะ อาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอเพราะว่าผมเองไปเดี๋ยวผมเองจะไปดูงานนะครับไปดูงาน
เบญจพรรณไปคนเบญจพรรณมา
เบญจพรรณตามมา แบบนี้ครับสวยๆงามๆนะครับ ราคาปกติรุ่นนี้อยู่ที่ 350บาท
แม่ยกมาโชว์หนูต้นนี้แม่
350บาทนะครับ
แม่
สวยๆถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
เดี๋ยวนะ
ขอโฟกัสนิดนึง มองกล้องทางนี้มองกล้องทางนี้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว capture ตอนไลฟ์สดเลยนะครับตอนถ่ายคลิปวิดีโอนี้ สวยจริงๆนะครับ ตอนนี้มีรุ่นใหญ่กว่านี้อีกนะครับเพื่อนสมาชิกมีรุ่นใหญ่กว่านี้อีกนะถ้าใครสนใจเนี่ยก็สอบถามได้นะครับ มีรุ่นเป็นพันก็มีนะรุ่นเป็นพันก็มีนะครับ เดี๋ยวเบญจพรรณหน่อยหนึ่งสำหรับคันนี้นะแล้วก็เดี๋ยวอีกคันหนึ่งก็ เอามาขึ้นแต่คันโน้นอาจจะเข้าในปลำไม่ได้แล้ว อาจจะต้องเอาไปไว้นอกปลำนะครับแล้วนับให้ดีเนาะนับให้ดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยกนิ้วสวยๆสวยๆเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อ ก็ตาม step นะครับก็คือถ้าไหนที่มันไม่สวยเข้า rate เนี่ยนะครับผมก็จะไม่ให้ไปนะครับเห็นไหม มีการปัดไว้นะครับอย่างเงี้ยมีการปัดไว้นะครับ ปัดแอบไว้อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า เราก็จะคัดดาวให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ร่องนี้ก็ไปทั้งร่องเลยนะครับ เนี่ยร่องนี้ก็ไปทั้งร่องเลยนะครับ อย่างนี้ก็ไปทั้งร่องเลย กระโดงครบเปล่า กระโดงครบแล้วใช่ไหมเหลือข้าง เดี๋ยวชุดนี้ของเพื่อนสมาชิกเหมือนกันครับ ของท่านนี้เหมือนกันรอขึ้นอีกคันหนึ่ง ก็สั่งทั้งกิ่งข้างและก็กิ่งกระโดงครับ เอากิ่งข้างไปด้วยนะสวยๆกันแบบนี้ครับ ก็ ใครสนใจมาได้นะครับเพราะว่าไม้ผมมีหลายไซส์อาจจะมีไม้รุ่นรองก็มีเยอะนะครับอย่างเช่น150 บาทต้นละ100อะไรเงี้ยนะครับต้นละ หลายๆร้อยก็มีนะ กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับกับตรงนี้นะกับตรงนี้นะครับ
บ๊อบไม่อยู่
เพราะว่าเราไม่ใช่แค่คนขายพันไม้ครับผมลิ้นจี่ขอสโลแกนนิดนึงครับเจจี
ขอโทษนะคะที่ทำให้คุณรวยขึ้นค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน